สวัสดีครับ สมาชิก UFA แปดแปด S ทุกท่าน พบกับผม CEO กันอีกแล้วนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่จะมาระเบิดความมันกันที่ประเทศไทย ซึ่งผมการันตีว่าคู่นี้สตาร์ดังตบเท้ากันลงสนามครบทุกคนแน่นอนครับ ผมจึงอยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกท่าน มาร่วมสนุกร่วมลุ้นไปด้วยกันกับระบบการเดิมพันฟุตบอลรูปแบบใหม่ นั่นก็คือการรับชมฟุตบอล พร้อมกับการกดเดิมพันได้แบบสดๆ แถมภาพยังคมชัดระดับ เอช ดี ไม่มีกระตุก นอกจากนี้แล้ว ระหว่างรอรับชมฟุตบอล ผมขอแนะนำเกมใหม่เอาใจหนุ่มๆ นั่นก็คือห้องเกม AE Live ห้องเกมนำเล่นบาคาร่า โดยน้องพริตตี้สาวสวย แถมยังสามารถพูดคุย และส่งของขวัญให้กับน้องๆที่คุณชื่นชอบได้แบบสดๆ และทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆ ที่ผม CEO กันและ UFA แปดแปด S ภูมิใจนำเสนอ หวังว่าสมาชิกทุกท่านจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับเกมของเรานะครับ